สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่ตลาด อ่า เขื่องในครับพี่น้อง สิพาพี่น้องมาย่างเลาะตลาดหาแนวกินครับพี่น้อง ว่าสิไปเฮ็ดหยังกินมื้อแลงเนาะ ว่าอยากเบิ่งปลามาปิ้งครับ รึมาลาบนี่ล่ะ ลาบแหลวนะครับ หรือว่าลาบเนี่ยเราเอาไปคั่วให้มันแข็งแข็งนะครับ ไปเบิ่งว่าสิมีซี้นปลาตองขายบ่ รึว่ามีปลาตองขายบ่ครับ อยากกินลาบปลาตอง มัน มันสิมีบ่นะครับพี่น้อง แต่ว่าคนหลายหลาย ตอนนี้ก็หกโมงสี่สิบแล้วครับ ตื่นแต่หกโมงอะครับ มาสั่วสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็ออกขี่ขับรถออกมาก็ประมาณสิบนาทีอยู่ครับ สิบห้านาที มาฮอดเขื่องในเนาะ ห่างจากบ้านผมก็ประมาณสิบสี่สิบห้ากิโลครับพี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์นะครับ สิบแปด พฤษภาสองห้าหกเจ็ดนะครับ อ้าย หนวดก็บ่ทันได้โกนพี่น้องเอ้ย มื้อแลงว่าสิโกนหนวดอยู่ ปะพี่น้อง มันสิสวยครับ มันสิตลาดสิวายก่อนนะครับ ไปหาแนวถูกถูกกินครับ <laughs> ตลาดบ้านเราก็สิของบ่แพงครับ ของบ้านบ้านเนาะ คนสิย่างแต่ฝั่งตลาด อ่า ไทบ้านนะครับ เอาของมาขายเนาะ มันสิอยู่ฝั่ง มันสิอยู่ฝั่ง อ่า ฝั่งทางทิศตะวันออกครับพี่น้อง อยู่ของของตลาดเนาะ มันสิถูกแหน่นะครับ แล้วก็มันมีของไทบ้านเอามาขายนะครับพี่น้อง มันบ่แม่นพ่อค้าแม่ค้าคนกลางเนาะ ไปพี่น้องไป มันสิสวยครับ นี่ครับ แนมเข้าไปคนก็หลายหลายครับพี่น้อง พี่น้องหลายคนนะครับ เพิ่นก็สิสงสัยนะครับ ถ้าเพิ่นเป็นคนอุบลนะครับ เพิ่นสิถามผมนะครับว่า ผมอะเป็นคนบ้านแขมน่ะ มันแขมใดนะครับ แขมเขื่องในเด้อพี่น้อง มันบ่แม่นแขมเดชอุดม หรือว่าแขมพิบูลนะครับ มันแขมพิบูลกับแขมเดชอุดมมันมันก็มีคือกันนะครับ แต่ว่าผมเป็นแขมเขื่องในนะครับ ตำบลหัวดอนนะครับพี่น้อง บักเขือก็แพงแพงเดะครับพี่น้อง คุมื้อนี้ เพราะว่ามันบ่ทันได้ฮอดยามมันปานใดเนาะครับ มันปลูกยากยามแล้ง
ว้าว เอาหมดแล้ว
มีบ่ล่ะปลากาว
ว่าอยู่ ว่าอยู่บ่เศร้าเนาะ
สิเป็นของไทบ้านเอามาขายจั่งซี้ครับพี่น้อง มันก็สิถูกครับ อยากกินแกงผักขี้เหล็กก็ปานนั้น คนหลายขนาดครับ ซี้นปลาตองเขาเจ้าเอาแล้วครับ หาร้านใหม่
ปลาเด้อแม่ปลาเด้อจ้า ดูปลาสั่งไปแล้วไงสามตัว ปลาบ่จ้า
ซี้นปลาหยังครับ อันนี้สิ
ปลาตองจ้า
ปลาตอง
จ้า ทอดมัน
โลจักบาทครับ
สองร้อยจ้า
ขายแนวใดครับ
แล้วแต่สิเอาจ้าห้าสิบร้อยหนึ่งแล้วแต่จ้ะ อันนี้
เอาห้า
อันนี้โลขีดหนึ่งสองร้อย
เอาห้าสิบครับ
เอาเท่าไหร่ค่ะ
ห้าสิบครับ
แม่จะได้ยัง
ได้แล้วพี่น้อง ได้ลาบหนึ่ง ลาบใหญ่เติบหั้นล่ะ ลาบปลาตอง สิไปซื้อผักหอมก่อนครับ มีจีนูน เห็ดเผาะครับพี่น้อง ปลาเผาะ โอ้ ซื้อเต่าไปปล่อย
เกียเจ้ามันบ่ สามสิบบาทแม่ หกขีด ถูกห้าสามสิบ
ไปหาซื้อผักหอมก่อนครับพี่น้อง
เอาไว้จะเด็ก
อืม ตลาดทางนี้ก็เป็นตลาดไทบ้านคือกันครับ หาซื้อผักหอมก่อนเนาะ อือ อยากได้ส้มโอ กลับมาจั่งสิเอาครับ เป็นตาแซ่บแท้ หน่วยละสิบห้าบาท
เอาห้าสิบบาท เออ ไม่เอาแบบนี้วะ ไม่เอา นี่ พันเดียวกันแค่หน่อยหน่อยหน่อยใหญ่
อื ม เนื้อมันตาแซ่บตาแซ่บครับพี่น้อง
เอาเอาเท่าไรแม่ ร้อยหนึ่ง
หาซื้อผักหอมกับ ซื้อไข่มาให้น้องไอกันครับ ไอมักกินไข่ต้ม ผักบุ้งงามงาม ยามผักบุ้งนะ ยอดผักติ้วแบบหลายครับ ทางพู้นจะเป็นพวกขายของกินสำเร็จครับ ทางคันร่มแดงแดง หา หาซื้อผัก โอ้ เห็ด ซื้อปลาส้มมากินเนาะ
ครับผม ค่ะหวาน ไม่เละฮะต้องหา
คนหลายหลายครับ อุ้ย ผักยาง
ใจเลยเนี่ย เสียผาอยู่หันจะว่าสองออกไปอยู่เป็นโลกออก เพราะว่า เขาแม่มันกินทั้งตู้แต่ว่าไม่ อันเล่านั่นลดลงสองเที่ยแล้ว จ้าจ้า
จักบาทครับแม่ จักบาทครับ
สิบบาทจ้า
อันนี้ทางนี้ก็จะเป็นของกินสำเร็จเด้อพี่น้อง จักสิซื้อหยังล่ะ ซื้อไข่ มาซื้อไข่ร้านนี้บ่มีครับ เอ้ย เห็ด เห็ดเผิ้ง บักตองก็หลาย ว่าสิหาซื้อไข่ ซื้อบักส้มโอล่ะครับ อันน้องหั้น หน่วยละสิบห้าบาท สองหน่วยสามสิบบาทนะ อ๋อนี่เดี๋ยวไข่ เอาไข่ถุงหนึ่งครับ พี่น้องก็มาฮอดรถแล้วเนาะ ได้ของบ่จักอย่างดอกครับ ได้ต้มเนื้อเครื่องในครับ อันนี้เอาไว้ไกลๆหมู่เนี่ยมันร้อน ส้มผักถุงละสิบบาทครับพี่น้อง ส้มผักกาดกับส้มผักบัวนะครับ ถุงละสิบ สองถุงซาวบาทนะครับ นี่ผักไปใส่ลาบมัดหนึ่งนะครับ แล้วก็บักส้มโอสองหน่วยสิบบาท เอ้ย สามสิบบาทนะครับ อันนี้ห้าสิบบาท ซี้นปลาตองนะครับ เอาไปลาบนะครับ ลาบแล้วนะครับ เอาไปคั่วให้มันแข็งๆนะครับ อันนี้ปลาส้มสิบบาท เอ้ย ซาวบาทครับ ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง แล้วก็ไข่น้องไอห้าสิบบาท ว่าสิซื้อเป็นถาด เขาเจ้าบ่ ไอ้ร้านที่ซื้อประจำเขาเจ้าไข่เบิดครับ เดี๋ยวสิไปซื้อไอ้ ไอ้อิหยังก่อนล่ะ ไข่ตุ๋น มาให้น้องไอก่อนครับ ไข่ตุ๋นอยู่เซเว่น กินดีนะครับ ไปพี่น้อง สวยล่ะ เจ็ดโมงกว่าแล้วครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ใจ ใจ ตัดภาพมายามมื้อแลงครับพี่น้อง สีข้าวแล้วก็กินข้าวพักผ่อนเนาะตอนบ่าย ตัดภาพมายามมื้อแลง สาวสาวน้อยเราก็ตื่นสาวหยอง หนูล้มบ่ หนูล้ม หนูมื่นล้มบ่ หนูมื่นล้มบ่ สิพาพี่น้องไปเก็บผักกระโดนน้ำครับ มากินกับลาบปลาเนาะ น้องไอสิพาไปเก็บผักกระโดนน้ำ มากินกับลาบปลาค่ะ ว่าซั่น เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่น้อง สิพามาเก็บผักกระโดนน้ำไปกินกับลาบปลาครับพี่น้อง ลาบปลาตองที่เราซื้อมาน่ะเนาะ ปลาตองที่เราซื้อมาแต่ตลาดเมื่อเช้าครับ ผักกระโดนน้ำอยู่หลังโรงสีครับพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง บ๊ายบายกัน เดี๋ยวสิมาเฮ็ดหยังมื้อนี้เอ้ย สาวหัวหยอง บ่ได้มัดผมให้ตอนนอนต้องแก้ครับพี่น้อง มันสิเจ็บเนาะ มันสินอนทับ อ่ะเดี๋ยวเบิ่งผักกระโดนน้ำก่อนพี่น้อง ผักกระโดนน้ำอยู่ป่า ยอดงามๆเลยครับ กินกับลาบปลาแซ่บแซ่บ กับลาบปลาก้อยปลาครับ ฝนตกเพิ่นปลงใหม่เนาะ ยอดอวบๆเลย ผมมักที่สุดครับ กินกับลาบปลา มันเข้ากันเด้พี่น้อง นี่มันหลังโรงสีเด้อครับพี่น้อง หม้องไว้แกบ แก่เบิดเลย พอละส่ำนี้ครับ ไปพี่น้องไปลาบปลากินแลงกันครับ มาพี่น้องมาซอยผักกันครับ ซอยผักใส่ลาบเนาะ ผักก็มีสะระแหน่ แล้วก็ ผักหอมบัวนะครับ แล้วก็หอมแดงนะครับ ต้นหอมนะครับ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะครับ นะครับก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็หอมแดงครับ ซอยหอมแดงใส่ด้วยมันถึงหอม ฝนบ่ตกอีหลี มีแต่ร้องมาซื่อซื่อแล้วก็มืด แต่ว่าบ่เห็นฝนตก เมียกำลังฟักปลานะครับ สิตำ ซี้นปลาตองนะครับ ซื้อมาเมื่อเช้าห้าสิบบาทนะครับ สิลาบแหลวแล้วก็เอาไปคั่วนะครับ ซี้นปลาตองมันสิแข็งแข็งนุ่มนุ่มนะครับ
มันเป็นละเอียดดีเว้ย
ลาบแล้วมันก็สิแค้นแค้น
หากลางบ่มีเลย ทำหากลางบ่มีเลย
ละเอียดตั่วก็สิบ่แม่นเบิ่งทรงมันบดมาหั้นบ่
อืมหลายเห็นตัวลาบเบิดบ่
ลาบเบิดโลด คั่ว
อืมลาบขัวไปสิกินเนาะโอ้ยเขาเฮ็ดดีเว้ย
ไว้สิกิน ก็ถุงละห้าสิบบาทกับถุงละซาวบาท
โอ้ยเขาซื้อสิตาย
ไคกว่าเราสิมา
ขัวกินเป็นโต
อันนี้ขูดเอาอีก ขูดเป็นตัวเอาอีกพี่น้องมันยาก มันเฮ็ดยากนะครับ
เขียดดีดีเลย
เราก็ซื้อเป็นเนื้อมันมาโลด มา
ดีดีเลย
ต้มน้ำปลาแดก มาลาบเอาโลดครับ มันค่อยง่ายเนาะ
เฮ็ดให้กินดีดีก็ได้
แล้วกว่าเราสิมาคั่ว เราก็ได้กระดูก ได้อันนี้หนังมันมาต้มอยู่
เสียเวลา
แต่ว่ามันเสียเวลาครับ จั่งใดเราก็กินแต่ลาบอยู่แล้ว สิเอามาลาบแหลวก่อนนะครับ แล้วก็เอามาคั่วนะครับ มันสิแซ่บครับ
เป็นแกนเป็นแกนหมดเลยเป็นตอนเป็นตอน
กินกับ ใบ กินกับใบผักกะโดนนะครับพี่น้อง มันเข้ากันแท้แท้เดะ กับลาบปลา จะต้มน้ำปลาแดกแล้วติ
ต้มแล้ว
ตำแล้วก็เอาน้ำปลาแดกค่อยหยอดลงนะครับ มันจั่ง น้ำปลาแดกต้องเย็นก่อนเดะครับ มันค่อยสิเหนียวนะครับ
ลาบแล้ว
ที่เพิ่นเอิ้นลาบแหลวกันน่ะเนาะครับเนาะ ไป เดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนการลาบกันครับพี่น้อง เดี๋ยวผมซอยผักให้มันแล้วก่อน มาพี่น้องมาเบิ่งเนื้อปลานะครับ อันนี้เนื้อปลาที่แม่เลาฟักอีกรอบนะครับ แต่ว่ามันก็ละเอียดแรงนะครับ อันนี้เป็นข่านะครับ ข่าที่เราทุบแล้วก็สับละเอียดนะครับ เอามาตำใส่กับเนื้อปลาให้มันหอมนะครับ เนื้อปลานี่เหนียวแรงเลยครับพี่น้อง เราสิเอาน้ำปลาแดกมาค่อยคนใส่นะครับ น้ำปลาแดกเย็นเนาะ ที่เราต้มแล้วนะครับ ปล่อยให้มันเย็น มาค่อยคนใส่ครับ เนื้อปลาตองนี่มันสิเหนียวแรงนะครับพี่น้อง คนขึ้นมันก็ฟูครับ ใส่ข้าวคั่วใส่บักพริกแล้วก็ปรุงนะครับ แล้วก็เอาไปคั่ว กินกับข้าวเหนียวนี่แซ่บคักครับ เดี๋ยวถ้าเอาน้ำปลาแดกนะครับ อีแม่เอาน้ำปลาแดกมาคนใส่นะครับ น้ำปลาแดกกำลังสิเย็นครับพี่น้อง อืม พี่น้อง เดี๋ยวให้อีแม่ อันนี้ให้มันนะครับ นะครับ เอา
นิดนึง
น้ำปลาแดกใส่ซี้นมันนะครับ แล้วก็ค่อยคนคนคนไปนะ มันสิเหนียวขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ฟูขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นเครื่องปรุงเราเนาะ น้ำปลา ผงชูรส น้ำปลาใส่พอให้มันนัวนะครับ แล้วก็ข้าวคั่ว บักพริกผงนะครับ ผักที่เราซอยไว้นะครับ ให้อีแม่คนให้เบิ่งนะครับ ค่อยค่อยตักลงนะครับ แล้วก็คนคนคนนะครับ ก็สิค่อยค่อยเหนียวขึ้นเด้อพี่น้อง
โอ้ยแน่นแฮงเหนียว
เดี๋ยวก็สิคนอยู่ เดี๋ยวผมสิคนก่อนครับพี่น้อง ต้องใช้แรงหลายเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันเหนียว เพราะว่ามันเหนียวคัก พอมันเริ่มได้ที่แล้วเราก็ค่อยใส่ข้าวคั่วโรยไปนำนะครับ ข้าวคั่วมันสิเฮ็ดให้มันแข็งกว่าเก่านะครับ เอาล่ะ สิเผ็ดจักหน่อย ไปคั่วมันก็บ่เผ็ดดอก ลาบปลามันต้องเผ็ดนะ
พอแล้วเนาะนัว
นัวแล้วพอนะครับ น้ำปลาใส่อีกจักหน่อยนะ มันบ่ค่อยนัวปานใด เราสิเอาผักใส่นะครับทีนี้ เอาอีกนะ ผู้ใดสิกินดิบก็บ่ต้องคั่วนะครับ สีสันก็สิประมาณนี้ เราเอาผงชูรสใส่แล้วครับ <coughs> ผักใส่หลายหลายจั่งแซ่บ
ปรุงไปเป็นปรุงมันสุก
มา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  มาก่อน
เว้ย สิเอาไปคั่วเนาะครับทีนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนคั่วนะครับ เราสิคนให้มันเข้ากันก่อน กะคำเข้าตุ้ยนะครับ ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบนะครับ ผู้บ่กินดิบเอาไปคั่วแฮ่งแซ่บครับพี่น้อง ลาบปลาตอง นี่ครับพี่น้องหน้าตาคั่ว เราสิคั่วนะ มันก็สิแข็งขึ้นเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนนะครับเนาะ มันสิมีความเซ็ตตัวแล้วก็เป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ นี่ครับพี่น้องมันเริ่มฟดแล้วเนาะ มันก็สิแข็งเด้อพี่น้องเนื้อมัน บอกเลยว่าลาบปลาตอง ลาบแหลวนี่เอามาคั่วนี่สุดยอดเลยครับ ลาบดิบก็แซ่บครับ เนื้อมันก็สิแข็งแข็งคือนี่ครับพี่น้อง คั่วเราสิเก็บกินได้หลายเทื่อกว่านะครับ นี่ครับผมเอาน้ำปลาแดกใส่อีกนะ เดี๋ยวมันสิไหม้นะครับ มีความแข็งเป็นก้อนนะครับ ถ้าเราบ่คนมันก็สิเป็นแผ่นเลยครับพี่น้อง อืมครับ น่ากิน น่ากินเลยครับพี่น้อง ยามมันเป็นตอนนะครับ มา มากินข้าวแลงนำกันพี่น้องนะ มาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันครับ ลาบปลาตองนะครับ อันนี้แบบสุก อันนี้แบบดิบนะครับ ลาบแหลวนะครับ เราเอามาคั่วนะครับ สุกมันสิเป็นแนวนี้ กับผักเต็มพาข้าวเลยครับพี่น้อง มีส้มผักนะครับ ส้มผักกาดนะครับ ผมมักแบบส้มๆนะครับ มันค่อยสิแซ่บ หือ อืม แล้วก็ผัก ใบบักกอกนะ เอ้ย ใบผักกระโดนนำ ยอดผักไทรครับ บักเขือ แม่ยอดผักเอี้ยง ยอดผักคำครับพี่น้อง มา มากินข้าวนำกันครับ ผักเต็มถาดเลย <coughs> มาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ คำใหญ่ๆครับ ดอกแคเปล่านะ
อืมไม่แค่แค่ขาว แค่ชม
อืม ครับ
คือเหนียว
อ่ะหน่อยจริงครับ
เชียง ขาว
เก็บแคบ ผมพักสมพอดีนะครับ
เขาบ่บอกข่อยหุงข้าวให้ บ่ลาบปลาไม่ลาบเลยบ่หุง
ลาบแล้วก็ครับ ชิมมึง
หาหุงถุง
อืมครับครับพี่น้อง มามาครับพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ อืมก็บ่โฟกัสละกล่อง มีดอกแคบขาวดอกแคบปลาครับ
หวานเด้
หวานหวาน หวานขมแซ่บครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องแล้วพ้อกันคลิปหน้าครับ มาวันนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
พ่อน้องอยู่ข้างใน